ว่าเจ้าสุกัญญา เจริญพรเป็นประธานกลุ่มอาสาสมัครรักทะเลสาบเชียงแสนหนองบัวกายเจ้าซึ่งเป็นโครงการพื้นที่ชุ่มน้ำระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีของโลกเจ้า ก็ตอนนี้จะเน้นในเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ สุขภาพเนาะแยกจะได้ตี ตีคือเขาเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขโดยตีบ่ต้องปะสารเคมีเนาะ เจ้าก็เลยใช้ตัวโรงเรียนชาวนาเป็นตัวขับเคลื่อนในเรื่องการลดเลิกละการใช้สารพิษสารเคมี ซึ่ง เป็นแอ่งน้ำมาเจ้าอยู่ทางด้านหลังกันเนาะ ก็พันกว่าไร่อะเจ้าก็ชาวบ้านก็จะใช้สารพิษสารเคมีซึ่งไหลลงไปสู่ทะเลสาบเชียงแสนหนองบัวกายใครเคยเห็นบ้างเจ้า เห็นแล้วเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง ถูกละทิ้งเนาะก็บะมีส่วนราชการตีเปิ้นได้เข้าไปดูแลแม้แต่นายอำเภอที่ย้ายเข้ามาแต่ละคนเนี่ยประกอบผู้จักก็ ก็ซึ่งเป็นเป็นที่น่าเสียใจเนาะสำหรับคนเชียงรายเนาะ ก็บ่มีใครดูแลเลย แต่ก็มูเจ้าเขาว่าแยกจะได้ตีจะจะแยกให้มันยั่งยืนเนาะก็คือ นำชาวบ้านเนี่ยก็เข้ามาอบรม อ่าเพื่อมามามาเติมเนาะมาเติมเพื่อมันลงไปมากกว่านี้ก็คือ รอบขอบทะเลสาบที่มันเข้ามาเรียนรู้ในที่นี่ก็คือ ทีนี้ใช้งบประมาณส่วนตัวส่วนราชการนี่จะมาสักห้าเปอร์เซ็นต์หมูมีกองตีก็มีเลยเรา ก็ทีนี้เปิดก็ตั้งให้เป็นโครงการน้ำเนื่องพระราชดำริของอำเภอเชียงแสนก็มีแต่ชื่อเนาะก็เหมือนที่หู ทีนี้ถูกกันละเลยมา ก็เขาก็ได้สนใจเนาะชาวบ้านก็ด้วยความเต็มใจที่จะเข้ามาแล้วเปิดก็จะได้เต็มที่ ก็เจ๊ก็จะมีตัวอย่างที่ชาวบ้านมาเข้ามาเรียนแล้วมันได้อย่างของเรียนเนาะเจ้าเนาะก็ในฐานะเจ๊เขาเป็นแม่ยิงก็เดี๋ยวก็จะคือเจ๊เป็นแม่ยิง มาโอ้ว่ะ คนอยู่ตัวคนเดียวติดแบบมีสามีเนี่ยมันสามารถทำนาได้หกเจ็ดสิบไร่จะแยกแต่ไหนก็ อ่า คนแรกก็ขอขอเชิญ ปีซิวลีเจ้า จอยเป็นกล้ามเนาะเดี๋ยวเปิดจะได้เปิดจะได้ไปพอเป็นตัวอย่าง
นานี่ก็ถ้านานาปังนี่ก็จะเนี่ย ห้าสิบไร่ ถ้านาปีก็จะเนี่ยเจ็ดสิบไร่ เนี่ยตัวลูกบ่าวสองคน แล้วก็ตำบลคันนาก็ปลูกผักปลูกอย่างไว้กินเนี่ยค่ะ แต่ก่อนแต่ก่อนนี่ ถ้าจะลงนานี่นะต้องต้องซื้อพาราขวดขวดละร้อยเม็ดนั่นน่ะ เอาไว้กินแก้ ปวดแข้งปวดขาอย่าง แต่ไม่เดียวนี่มันต้องใจแล้วอ่ะ กินฮอร์โมนไข่ เจ้ามาก็กินเจ้ากาแฟเจ้าเดียว แล้วก็กินน้ำโดยใบ ที่ก็ขายถูกแต่ เอาไปส่ง ถ้ามันมันนั่นก็เอาขายตามบ้านเอาส่งไปตามบ้าน
ปลูกผักอย่างนั้นเจ้า
จะมีบะทั่วบะแตงผักบุ้งอย่างนี้ค่ะ บะน้อยบะโบบะฟักอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกปลูกพืชตามฤดูอย่างอาจารย์ว่านั่นค่ะ เจ้า ใครมีใจจะถาม
ทำนากี่ไร่ ทำนากี่ไร่
เจ็ด เจ็ดสิบไร่
เจ็ดสิบไร่
ทำคนเดียวเหรอเจ้า มีลูกบ่าวสองคนเจ้า ปลูกเอง แต่จ้างคนปลูก จ้างคนปลูกแล้วก็กะตีปลูกคนเดียวห้าไร่ ปลูกคนเดียวน่ะ
มีวิธีการกำจัดหอย
เก็บมามัก เจ้ามันจะออกมาเจ้าแมลง เจ้า ลูกมามาเจ้าเขาก็ไปเก็บ เก็บ เจ้าเวลาปลูกนาก็ใจได้เดินเดินตัวเบาเบาเหมือนคนต้องเอาข้องมัดแอว ข้างนี้ข้องข้างนี้มีดมีดเนี่ยไว้ปาดหางก้า ถ้าได้ปูได้หอยก็ใส่ในข้อง ถ้ามันนักก็ไปกองใส่ถัง เนี่ยค่ะอยู่ตามกลางนานะคะ เอามาเป็นปีเจ้า บางทีถ้าเขา เขาลืมข้องอีเขาก็เอามีดนะกับบุกมันอ่ะ ตุ๊บตุ๊บเอามีดตุ๊บก้นมันก็ตายอ่ะ ตุ๊บตุ๊บก้นมัน
อ้าวดงมหาวันอาจจะเก่งกว่าศิวลีก็ได้มีไหม ห้าสิบไร่ลงทุนแสนหนึ่งได้ห้าแสนห้า อาจจะเก่งกว่า เอา เอาที่ลงทุนถูกมาก อ่าขอบคุณปรบมือให้กับศิวลีน้องคำจ้า ทำพันธุ์ข้าวขายข้าวชื่ออะไรนะพันธุ์อะไรนะธัญสิริน พันธุ์ข้าวชื่อพระเทพนะธัญสิรินขายเกวียนละ สองหมื่นบาทนะครับ เกวียนละสองหมื่น ได้ไร่แล้วกี่กี่กี่ร้อยกิโลกี่ตัน
เพราะว่าที่นานะมันมันไม่มันไม่เท่ากันเฉลี่ยเฉลี่ยได้ประมาณเก้าสิบ
อ่าประมาณประมาณเฉลี่ย เฉลี่ยเก้าสิบถัง แล้วขายร้อยถังขายสองหมื่น ถังละสองร้อย ขายถังละสองร้อยได้เก้าสิบถังหกหมื่นแปดก็ไปแล้วไร่หนึ่ง แล้วลงทุนไปเท่าไหร่ลงทุนไปไร่แล้ว อ่าเป็นพันข้าวมีคนมาซื้อหมด ขายทั่วไปคนมาซื้อ ธัญสิริน อร่อยปะ
อร่อย
โอ้ อ้าว โอ้ดีที่หนึ่งเลย ผัวไม่ต้องนวดให้ ไม่ต้องอาศัยผัวนวด แล้วไงอีกไม่ปวดแล้วเป็นไงอีกโยมไก่
แข็งแรง
แข็งแรงทำเองมาทำเองมา
ทำเอง
ทำเองวันนี้เดี๋ยวฝึก
ไม่ไม่เป็นหวัดด้วย
ต้องฝึกต้องฝึกทำเองเดี๋ยวเรียนรู้แล้วต้องไปทำเองไม่เป็นหวัดไม่เป็นหวัดจดสรรพคุณไปไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เป็นหวัด แล้วเป็นไงอีกชะลอความชราชะลอความแก่จดไปเลยชะลอความชรา นี่ห้าสิบเจ็ดเนี่ยดูที่ชะลอความชรา ปรบมือขอบคุณคุณติวลีร้องคำป้า ป้าอะไรป้าป้า ป้าแปงขอบคุณมากติวลี เอาละครับมาดู มีสตางค์แล้วเนาะนาก็เยอะตังก็เยอะ ต่อต้านโรงเรียนชาวนานะโรงเรียนชาวนาอะไรวะ ไม่ใช้เคมีมันจะเป็นไปได้ไงไม่ใช้ปุ๋ยจะเป็นไปได้ไง มันจะเป็นไงโอ้ยตอนนี้เธอปลูกผักอร่อยสวยเอามาขายก็มีนะมีผักบุ้งมีอะไรนะมาพบกับคนงามนะเคยเป็นนางงามด้วยนะของป่าสักมีแสนเนี่ยพบกับคุณชลัม กูเดดาเก่งปรบมือหน่อย นามสกุลเป็น ฝรั่งฝรั่งต่างประเทศหน่อย <laughs> เชิญเลยครับคุณคุณ
เจ้าจะแรกคนเลยเจ้า ก็แต่ก่อนก็ ต้องบอกให้จ้ะ
อ่าเชิญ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 
แต่ก่อนอยู่กรุงเทพเจ้า กำลังเข้ามาบ้านเฮาก็ เอ๊ะจะย่าอย่างดีก็กึดอยู่จะอยู่อย่างใดบ้านเฮาเนี่ยเนาะก็ลองมาย่านั่นย่านี่แต่ประเด็นนี้ก็เลยปลูกผักจ้ะปลูกผัก ตอนแรกก็ปลูกไว้กินเหลือกินขายเนาะบ้านเฮาก็ถึงก็จะถึงวันนี้ก็ย่าปลูกผักอยู่ปุ๋ยย่าคนเดียว ย่าคนเดียวหมดเลย ถ้าเอามาใส่นี่ เอ่อก็ได้ผลเป็นที่ดึงเลยประเดี๋ยวนี้พอๆกับปุ๋ยเคมีเพียงแต่ว่าเขาใส่นักน้อยในแปลง
ปุ๋ยแม่โจ้
ในโจ้หนึ่ง
ย่อๆดิทำยังไงปุ๋ยแม่โจ้มาแล้วแม่โจ้ทำยังไงย่อๆ
ก็ใจเปลืองอะเจ้าใจเปลืองกับขี้ควายไม่ต้องใส่ย่อยสลายอย่างพวกนั้นไม่ต้องไปใส่มันเลยแค่
เปลืองกับขี้ควาย
เปลืองกับขี้ควายจ้ะ
สองอย่าง
สองอย่าง
เอาอะไรวางก่อน
ฟางจ้ะ
ฟางรองข้างล่างหนากี่คืบ
เอ่อฟาง ฟางหนาไปสักสิบเซนเนี่ย
หนาประมาณสิบเซนชั้นล่าง
เออเซนแล้วก็ขี้ควายใส่
ขี้ควายหนาเท่าไหร่
ขี้ควายก็ใส่ ประมาณเอ่อความยาวของแป้งนั่น
โรยโรย
อ่าโรยโรยค่ะ
หนาสักกี่นิ้ว
เอ่อเดี๋ยวนะคะแป้งสามเมตรกึ่งยาวเนาะกว้าง
ยาวสามเมตรกึ่ง
เอ่อกว้างสองเมตร
กว้างสองเมตร
ใส่สองกระสอบ
ใช้ชีวสองกระสอบ
ค่ะ
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สูงเมตรครึ่ง
กว้างสามยาวสามเมตรครึ่ง
กว้างสองเมตร
ยาวสามเมตรครึ่งกว้างสอง
ค่ะสูงเมตรครึ่ง
สูง สูงเมตรครึ่ง
ใส่สลับกันไปเรื่อย
ประมาณประมาณสิบเซน
ๆค่ะ
ฟางสิบเซนแล้วก็ขี้วัวสองกระสอบก็โรยไป
ใส่ใส่ใส่ซ้อนซ้อนซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆอ่า
เนาะไม่สูงนะขี้วัวเนาะ ประมาณนิ้วนึงอะโรยประมาณชั้นละประมาณนิ้ว
แล้วก็รดน้ำ
เอา หดน้ำหดน้ำทุกชั้น
ค่ะทุกตอนตอนทำใหม่ๆก็รดน้ำทุกชั้นนะหลังจากที่เขาทำแล้วก็ทุกวันเขาต้องรดน้ำ
แปลว่าพอเอาฟางเอาขี้วัวเอาขี้ควายใส่ก็รดน้ำ
รดค่ะ
เอาฟางใส่ชั้นที่สองขี้วัวใส่ก็รดน้ำชั้นที่สามเอาฟางสิบเซนขี้ขี้ควายสิบเซนก็รดน้ำ
รด รดน้ำ
เอาชั้นที่สี่ฟางสิบเซนขี้ควายสิบเซนก็รดน้ำ
ค่ะ
จนสูงเมตรครึ่งอ่ะ
ครึ่ง
ยาวกว้างกว้างสองเมตรอ่ะยาวสามเมตรครึ่งอ่ะ
ทุกวันเช้าเย็น
เห็นภาพไหมเห็นภาพไหมเออง่ายนิดเดียวแต่รดน้ำ
ค่ะ
สองกระสอบครึ่ง
สองกระสอบ
สองกระสอบสองกระสอบ
ไม่ไม่สองกระสอบทุกชั้นนะคะทุกชั้นสองกระสอบ
โอ้ยชั้นละสองกระสอบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต้องซักให้ดีใช้ขี้วัวชั้นละสองกระสอบขี้วัวขี้ควาย
ชั้นละสองกระสอบ
เออ
สามเมตรครึ่งถึงสี่เมตรบางคนยาวเนาะถ้าสามเมตรครึ่งถึงสี่เมตรนี่ก็ได้ประมาณสามสิบกระสอบ
โอ้ แต่ถ้ามีน้อยก็น้อยลงได้เนาะ
ค่ะมีน้อยก็น้อยลง้ได้
โอ
กระสอบฟางนี่นะจ๊ะ สองเดือนเจ้ารดน้ำทุกวัน
รดน้ำทุกวันเจาะรูรดน้ำเจาะเจาะรูเจาะรู
แล้วมัน วันสุดท้ายนี่เขาจะมาพอด้วยมันจะเป็นขี้ดินเลยนะมันย่อยหมดเลยเป็นผง
โอ้ เป็นขี้ดินเลยเป็นปุ๋ยผงเลยฟางหายไปไหนหมดนะถูกย่อยเป็นผงหมดละ
เราต้องใส่หัวเจื้ออย่างสักอย่างไว้ใจสองอย่าง
ก็ก็ใช้ฟางใช้ฟางกี่มัดเนี่ยเขาบอกว่าสามเมตรครึ่งใช้ฟางเยอะไหม
วันนี้เนี่ยมากเลยเราจะ
เมตรครึ่งเมตรครึ่งสูงเมตรครึ่ง
ได้ไม่ไม่กับเดินได้เจ้า
เรียงทีละสิบเซนสิบเซนสิบเซนแล้วก็ขี้ขี้วัวขี้วัวสักสองสามเซน
ไม่ไม่อย่างก็ได้ไม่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 ในบ้าน
แล้วก็ สลับกับฟางกับขี้วัวสลับกัน
ฟานฟานแล้วของไม่แกง
จนกว่าสิได้สามเมตรจนจนกว่าสิได้เมตรครึ่ง
ก็ ควาย
ก็สั่นก็ได้
มันจะเป็น
แล้วแต่เฮา
ถึงว่าเนี่ยเขาจากเนี่ยที่บ้าน
ฟางอ่ะฟางอ่ะ
ฟางมัดละสองบาท
ฟางมัดละสองบาท
ขี้ควายกระสอบละซาวบาท
ก็ได้เจ้า ย่อยได้ง่ายหน่อย
อ้าว
เจ้าเอาใส่ผัก
ขี้วัวหรือขี้ควายเนาะ
ไปเรียนจากที่ไหนมา
ขี้หมูก็ได้เจ้า
ไปเรียน
หรือขี้หมูก็ได้
ไปเรียนปุ๋ยแม่โจ้จากที่ไหนมา
จากเมโจ้เลยค่ะ
ไปนู่นเลย
มูลสัตว์ปุ๋ยมูลสัตว์
อ่า
แล้วแม่โจ้มาตั้งฐานที่นี่ด้วย
มาตั้งฐานที่นี่ด้วยค่ะ
ที่นี่ก็เป็นฐานของแม่โจ้ด้วยแล้วก็พาไปแม่โจ้ด้วย
ค่ะแล้วก็ พา ไปถึงตีเปิ่นเจ้า
ไปถึงที่เลยอะไรแม่โจ้ที่เชียงใหม่เชียงใหม่
เออพาไปถึงตีไปพอเปิ่นเนี่ยเนาะโอ้เปิ่นเนี่ยจริงอีกันนี่แล้วอย่างทุกวันนี้ถ้าเขาเนี่ยตามบ้านนี่ใครก็ได้เนี่ยเนี่ยตามซุ้มเปิ่น ตีจักรพันธ์เพชรศิรินี่จะห้ามซื้อหมดเลยเจ้า
รดน้ำทุกวันวันละครั้ง
ค่ะ ค่ะ
สองเดือนสองเดือนรดน้ำสองเดือน เจาะรูไหมต้องเจาะหู
เจอสิบวันจบ
พื้นดินได้ปะ
ดินดินก็ได้เจ้าดินก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นซีเมนต์
ดินได้
เจ้ารู้นี่หมายถึงเขาแบ่งไม่เลี่ยมสิบวันไปแล้วเนาะเอาเขาน้ำสิบวันสิบวันเสร็จแล้ววันที่สิบเนี่ยเขาไม่เลี่ยมยาวๆเนี่ยแตงเข้าไป คือตรงไหนมันตีเพราะสิบวันนี้น้ำตรงไหนมันจะระเหยออกหมดแล้วเขาจะได้เอาน้ำใส่เข้าไปตรงกลางมันเพราะมันสูงเนาะ
การย่อยสลาย การย่อยสลายมันต้องใช้อะไร
เอ่อขี้ควาย
ต้องใช้น้ำก็น้ำนะ
น้ำกับ ควาย
การย่อยสลายต้องใช้น้ำก็เลยต้องเจาะรูทุกสิบวันเอาน้ำใส่ลงไปในรู เข้าใจบอเข้าใจจ้ะเข้าใจกะ
รูนี่หมายถึงว่าเขาไม้เลี่ยมน่ะเอาแหลมไม้อะไม้เป็นเล่มนี่แหละหรือว่าอย่างก็ได้เอาแตงเข้าไปในกลางกองปุ๋ยของเขา แล้วก็เขาก็เอา สายยางซุกเข้าไป ใส่เข้าไปเจ้าสอดเข้าไปนั่นพอหน้ามันเต็มมันนึงซัดเข้าไปเลยอ่ะแล้วก็ซุกไปห่างประมาณสัก ซึ่งตะเกียนี่ช่องไปห่างแต่ละ
หมายถึงเขา
ใจจ้ะ
มาเสียบลงไปแล้วถอดไม้ออก
เนาะ อ้าวหันทางนี้บ้างหันอ้าวเขาอยากเห็นหน้าเธอบ้างอ้าวก็ทำปุ๋ยแม่โจ้ นะครับ
ปุ๋ยเงินล้าน
ก็
ปุ๋ยเงินล้านก็ทำ
ก็ง่ายดีเอาละแม่โจ้นี่ให้อย่างเดียวเพราะเวลาน้อยให้แม่โจ้นี่ไปเลยฟางกับขี้วัวขี้ควายขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ก็ได้
ได้
อ่าเพราะฉะนั้น
ไม่ไม่มีฟางก็ใช้ใบไม้ก็ได้ใบไม้ใบที่ในบ้านเราอ่ะ
อ่าไม่มีฟางก็ใช้ใบไม้อะไรก็ได้หญ้าแห้ง
กวาด หญ้าแห้ง กองไว้ตรงไหนก็ได้แล้วก็เอาไฟใส่
ให้อย่างเดียวเพราะเวลาน้อยจะได้ไม่สับสนให้ปุ๋ยแม่โจ้ไป อ่าแล้วง่ายดี แต่ว่าต้องรดน้ำทุกวัน เป็นเวลาสองเดือน
มีอย่างถามกันเจ้าอ่าของแม่โจ้นี่ก็คือเปิดส่งเสริมห้าจังหวัดเนาะแต่เชียงรายนี่บ่เหมือนชาวบ้านเราเชียงรายได้กินเห็ดเฟืองเนาะที่อื่นไม่ได้กินเนาะ
เห็ดเฟือง ใหญ่ขนาดเลย
เห็ดเฟืองจะเยอะบ้านเราในเห็ดเฟืองเยอะ
ทำปุ๋ยแม่โจ้ได้เฮ็ดเปลือก
ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเขาบ่ได้ใจปุ๋ย ใจยาฆ่าหญ้าใจยาฆ่าหอยมากจนเกินไปเนาะตีใช้ยาในนาก็ต้นเฟืองแล้วก็ค่าสมบูรณ์เนาะ เพราะนั้นไปประเมินตีแม่โจ้เจ้าห้าจังหวัดมีจังหวัดเชียงรายที่เดียวที่ได้เห็ดเฟือง
อ่าอยากจะเรียนถามเจ้าอยากจะเรียนถามว่าที่ว่าถ้าเวลาเกิดมีแมลงมารบกวนอันต้นผักพืชของเราเนี่ยมีวิธีการใดเจ้าที่จะกำจัดแมลงนะเจ้า
ไม่อยากสงสัยก็
แมลงรบกวนอะไร
ผักค่ะผักไม่ยาก
ใจ
รบกวนข้าวเหรอ
เลยไม่ยากเดี๋ยว
ผักพืชผัก
อ้าวรบกวนผักอ้าวเอาตอบไงคุณแดง
เดี๋ยวจะได้ไปเรียน เดี๋ยวจะได้ไปเรียนสูตรปามโลกเนาะแต่เดี๋ยวเขาจะแบ่งฐานกันสามฐานเนาะ
เดี๋ยวจะได้เฮียน ปาล์มโลก ดีที่สุดเลย
เอาให้คนที่ตอบไงคุณแดงเอาคนปลูกผัก
ใจใจปาล์มโลกเจ้าตอน
เดี๋ยวจะได้เรียนเดี๋ยวจะได้เรียนปราบโรค
ยังโอ้ยังหน้าฝนฝนตกนั่งนั่งนี้ก็จะย่างฮื้อพักเหลืองหรือว่ามีแมงเนาะย่างฮื้อใบแห้ง ใจ ปาล์มโลกตัวนี้แหละ
ของเราใช้สูตรปราบโรคเราไม่ใช้บิวเรียไม่ใช้ตัวอื่น
กันเดี๋ยวเป็นไรเขาจะได้ลงฐาน
เดี๋ยวจะสอนนะ
เดี๋ยวจะสอนเดี๋ยวจะสอน
เดี๋ยวจะสอนเนี่ยเจ้า
เดี๋ยวจะสอนให้ทำ
ปาล์มโลกนี่คือยาปราบศัตรูพืชผัก
เร่งโต
เร่งโตโดย หลายอย่าง
อ้าวเดี๋ยวมีก่อนอีกหลายคน ขอบคุณคุณจะแรมโอเคได้ คนต่อไป
จะตอบหมดเนาะ
คนต่อไป
ไหนๆก็เป็นสตรีมาเนาะวันนี้ก็มันยิงยิ้มไปเห็นแล้ว
วันสตรี อ้าววันสตรีมา
แค่ข้างหนึ่ง
อ่า มณีละมนนามสกุล
จำมัน
ชามมณีครับเชิญเลยครับคุณนิรมนครับ
วิลามนฉ่ำมณีเขาก็เก็บเป็นตา
เจ้า อัน เจ้าจะมาอู้ถึงเรื่องงาน ของใจในบ้าน
ของใช้ในบ้าน
ถึงวันนี้ ที่บ้านนี่จะเนี่ย ใจเองหมดเลย ตั้งแต่น้ำยา
ซักผ้า
จดเด้อเนาะจดเด้อ
ล้างจานล้างห้องน้ำแชมพู
จะเทียบกับเกิดวิปริตเฮ็ด
สบู่ ทุกอย่างทุกวันนี้ที่บ้านจะแบบได้เลย
ทำเองหมด
แม่นรวมหัวกัน
ทำเองหมด
อืม
และจะปลอดสารเคมีทุกอย่าง
ไปเรียนที่ไหนมาแล้วเนี่ย
อยู่นี่แหละค่ะเรียนที่นี่แหละ
เรียนตรงเนี้ยนะโอ
ไม่หัวหน้าคะเมื่อกี้มีคนสนใจว่ามีไอ้เชื้อเห็ดฟางค่ะ
้ นะ บอกเขามีขายแต่ละอำเภอก็มี แต่ละอำเภอก็มีขาย
และ
ค่ะ ขอสูตร
ถ้าถ้าถ้าเอาเนี่ยได้มันก็ลดการใช้จ่ายในบ้าน
มีขายทั่วไป
เดือนเดือนหนึ่งการใช้จ่ายที่จะซื้อของมูนี่นะที่จ่ายในบ้านเนี่ยนะ มันก็ประมาณเกือบสองพันบาท
โอ้โห
แต่ว่าเขาเนี่ยใจเองเนี่ย ประมาณสามร้อย
อืม
สามร้อยนี่ใจได้ทั้งเดือนเลยทั้งแชมพู
อืม
แชมป๊อก ขายได้ตัว ทำจุ จุพันธุ์ดีๆก็ ขายดีแป้สารเคมีอ่ะเขาจะมาซื้อ เขาจะมาซื้อตีบ้านเลย จะโทรสั่ง เพราะว่าที่เขาเนี่ยมานี่มันมันมีสารเคมีเจือปน อย่างนั้นน้ำยาล้างจานนี่นะ
หนาหม้อก็ดำดำ
ถ้าไปซื้อเป็นชุด ที่เปิ่นขายเป็นชุดที่มาผสมเองอย่างนั้นนะ
หนา
อันนั้นก็ยังมี สารเพิ่มฟอง สารขจัดไขมัน
สบู่ซูซิเจ้าใส่บ่ได้แพ้ค่ะ
เป็นผงเป็นน้ำนะ ต้องผสมไปตัว แต่นี่เอามีเลย มี ก๋วยเตี๋ยวดิบ มะกรูดดิบ แต่ส่วนก็มี เอ็มเจ็ดสิบอย่างเดียวที่เป็นสารสังเคราะห์
เจ็ดสิบ
มันก็จากธรรมชาติ
เอ็มเจ็ดสิบ
ก็มีมะเขือเทศดิบ
ก๋วยเตี๋ยวดิบ
หั่นสองกิโลมะกรูดหน่วยมะกรูดนี่นะ
หน่วยมะกรูด
สองกิโล
สองกิโล
เอาเอามะเขือเทศดิบเนี่ยมาหั่นมาต้ม ต้มเอาน้ำพอมันเดือดแล้วก็ปิดไฟละมันเย็น
บอกได้สูตรเดียวนะนอกนั้นเดี๋ยวจะเสียเวลา
เดี๋ยวจะเดี๋ยว
นี่แต่วันนี้
มาก
นี่นี่เราให้ฟังว่า
เดี๋ยวต้องมาเรียนเดี๋ยวต้องมาเรียน
ต้องมาเรียน
เออ
มันง่ายเลยเนี่ย
เรียนเวลาไม่พอ
ส่วนประกอบมีแค่สองอย่างมีเกลือป่นเนี่ย
ยังยังค่ะ เดี๋ยววันหลังเนาะวันหลังถ้ามีเวลาก็นัดมาละก็
เออมาเรียนนั่น
เออเออ
วันนี้จะสอนสอนมดอะเนาะ
นั่นนั่นกัน
เออ
สอนทุกอย่างเนาะ
กิโล
ทุกอย่าง
วันนี้เวลาน้อยเนาะ
วันนี้เวลาน้อยก็
เกลือป่นกี่กิโลคะเกลือป่นกี่กิโล
มาเล่าให้กันฟังฮะ
ครึ่งกิโล
ถ้าใครสนใจก็มาเรียนได้เลยนั่นแลกกันมาเป็นกลุ่มจะได้มาเนี่ย
เพิ่นบอกให้เบิ่งสูตรเดียว
แล้วเขา เอ๊ะ
โอ้ยไม่ได้หรอก
ผู้จะมีเวลาก่อ
เพราะวันนี้สอนแค่สามอย่างเพราะเขาเขาเรียนหลายวันนี่เขาเรียนหลายเดือน
น้ำยาล้างจาน
จ้า
เออเขาเรียนหลายเดือน จุลินทรีย์ของเราก็ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยฮอร์โมนไข่สูตรปรามโรคก็เป็นเกษตรอินทรีย์แล้ว นะสิ่งที่เราใช้อย่างน้อยสามตัวคือจุลินทรีย์หน่อกล้วยฮอร์โมนไข่แล้วคิดว่ายากโอ้ตายแล้วฉันจะทำไงวะน่าเกษตรอินทรีย์ก็เราแต่เพียงแต่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเพียงแต่เราไม่ใช้สารเคมีแล้วก็เราล้างดินด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยแช่หมักดินด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็ป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วยสูตรปรามโรคก็จบละ เวลาบำรุงดูแลก็ใช้ปุ๋ยหมักเข้ามาช่วย ใช้ฮอร์โมนไข่และจุลินทรีย์ก็ไปบำรุงรักษาทุกๆระยะเจ็ดวันเนี่ย พืชก็โตแข็งแรงแล้วก็ให้เรากินได้ สารเคมีก็ก็ผสมผสานไป ถ้าใครอยากจะเลิกใช้สารเคมีเลิกใช้ปุ๋ยเคมีก็ลองเลยเราได้ได้ละตันเวลานี้เราไป มีเท่าไหร่ก็เราซื้อหมดเพราะข้าวมันอร่อยที่ไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยานะนี่คนก็เราก็ค่อยๆก้าวไปแล้วกันสมมติเราอยากจะมาเรียนที่นี่ก็เราก็ไม่ได้บังคับให้ท่านต้องกระโดดไปอินทรีย์เลยท่านก็เพียงแต่ว่าเออเอาท่านใช้ปุ๋ยเคมีแต่ลดลงใช้สารเคมีแต่ว่าลดลงหรือยาฆ่าหญ้าคุมหญ้านอกจากนั้นไม่ใช้ละมาใช้จุลินทรีย์ฮอร์โมนไข่ก็ได้เหมือนกัน ต่อไปก็เรียนอะไรอีกฮะโรงเรียนชาวนาก็จะมาเรียนเรื่องของการ ดูแลสุขภาพอย่างง่ายๆก็มากินฮอร์โมนไข่นะด้านสุขภาพแล้วก็ทำฮอร์โมนไข่วันนี้จะสาธิตให้ดูด้วยในฐานะที่มาเรียนกับเราสั้นๆสามชั่วโมง วันนี้จะสาธิตทำฮอร์โมนไข่ให้ท่านดูว่าทำยังไง นะแล้วก็ที่ท่านชิมไปเมื่อกี้นั่นแหละอร่อยที่สุดที่ผมไปทั่วประเทศผมก็ชิมของลูกศิษย์มันก็จะรสไม่เหมือนกันหรอกแต่กินได้ทุกทุกทุกจังหวัดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าที่นี่เขาทำไม่รู้เขา เขาทำวอลลุ่มมันใหญ่อะที่นี่เขาทำทีสามสิบห้ากิโลอะ ทำเยอะอะ มันเลยอร่อยอะ
ใครยังไม่ได้ดม หอมหอมหอมดมหน่อยดมหน่อย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยถามเนาะ
ชิมค่ะอ่ะดมดมได้ดมดมไง ดมค่ะ ดมค่ะ
เจ้าชอบเฮ็ด
เรามีมีลูกค้าคนหนึ่งนะ มีลูกค้าผมใช่ไหม
ถามป้าแล้วอ่ะยังมี
อะไร
ไม่ใช่เดี๋ยวมันต้องหมดแน่นอน
หมดไม่พอ
เอาลงมันสักหน่อย
แกง แกงเสร็จก็ ขอถ้วยหนึ่ง
กล่าวขอบคุณและแสดงรู้สึกกันครับขอบคุณให้กับท่านหัวหน้าครับ
ครับพอดีมังคุดมาแล้วนะครับ พายุมังคุดนะครับมันขึ้นฝั่งวันนี้เนี่ยก็มืดมาก็เดี๋ยวเดินทางเป็นโค้งพอสมควรนะครับก็ จะอันตรายนะครับก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ขอบคุณทางวิทยากรทุกท่านนะครับทั้งสูตรฮอร์โมนไข่หรือปุ๋ยเคมีต่างๆทางอบตก็หวังว่าท่านจะกลับไปใช้ เน้นนะครับจริงๆนะครับออกไปก็เอาไปด้วยแต่ไปใช้ด้วยนะครับส่วนใหญ่เราไปอบรมท่านก็
ได้กังขา ตำนานเก่าๆเล่าเรื่องผ่านมาด้วยเจตนาสืบทอดทดแทนยุคเดิมเริ่มแรกโยนกนครชัยบุรีเก่าก่อนเรียกสีช้างแสนมห กษัตริย์ครองราชดินแดนทั่วเขตแว่นแฟนรุ่งเรืองเนิ่นนานเริ่มพุทธกาลประมาณพศ เรื่องราวเก่าพอรวบรวมหลักฐานเทวการกษัตริย์แห่งแคว้นอยู่นานหรือที่เรียกกันสิบสองจุไทยได้ส่งโอรสชื่อคุณไสพงษ์ชื่อเสียงยืนยงสิงหนเจ้าชายอพยพผู้คนมุ่งสู่แดนไกล มาทางทิศใต้สี่เดือนเดินทางพบสายน้ำหลากน้ำโขงขวางกันใครพ้นไม่วันข้ามพ้นน้ำขวางได้พบทำเลเป็นที่หมายวางอาณาจักรราบกว้างเป็นอัศจรรย์แต่เดิมเป็นเมืองสุวรรณโคมคำไม่ห่างจากน้ำอยู่พอประมาณจึงตัดสินใจ กำหนดเลิกวันกลับมีเหตุการณ์เหมือนบุญนำพาพญานาคแปลงกายให้คำอวยพร เออ เออ พญานาคแปลงกายให้คำอวยพรเป็นพรามสั่งสอนชื่อพันนาครา ขอจงยึดมั่นปกครองไพร่ฟ้าเป็นสุขนำพามิ่งขวัญนคร นครตั้งใหม่ใช้ชื่อกุมารชื่อพรามนาคพันเป็นอนุสรณ์เมืองพันสิงหน วัดนครชื่อเสียงนคจรเกริกไกรสุดแดนเป็นอาณาจักรโยนกไทยบุรี ใหญ่นานปี สมศรีช้างแสนได้มีกษัตริย์นาปกครองสืบแทนตั้งเป็นแว่นแควนอีกหลายร้อยปีถึงการสุดท้ายโยนกนครชาวเมืองรานร้อนด้วยเหตุที่เมียจับปลาไหลเผือกข้าปันชีวีเห็นเป็นของดีแบ่งปันกันไปเกิดเหตุอาเพศสะเทือนเลื่อนลั่นฟ้าฝนสนานเปรียงปรางชนะแผ่นดินสุดจมคนล้มตายไปคงเหลือยิ่งหมายที่ใจเมตตามีน้องน้ำใหญ่คงไว้ให้เห็น แผ่นดินว่างเว้นเป็นที่กังขาน้องหลวงเวียงชัยหรือเชียงแสนได้มาเป็นเรื่องค้างคาผ่านมาเนิ่นนาน เออ <laughs>